ครับวันนี้ มาอยู่กับ น้องน้ำว้าครับหรือน้องวราพิมพ์ครับ นี่ไป ทำงานมาครับ ไปรับงานมา น้อง ครับ ทำงานมาราบรื่นครับไป ออก ออกโชว์ตัวมาครับไปรับขวัญ ทางปางเขา ให้รับขวัญครับ นี่ครับ ทำตาแป๋วเลยครับ อาการดีขึ้นครับ ส่วนสะดือน้อง กำลังคันอยู่ครับใกล้แห้งแล้วครับ ดูตาก็ ตาเริ่มเริ่มดำนะครับ ขอบตาเริ่มดำนะวันที่ ได้เท่าไหร่ได้ ได้ห้าวันหกวัน นี่ครับ ทำท่าจะลงหลุม ก็นอนตรงนี้ครับนอนในหลุมพอดีครับ ตอนคืนที่ ลุกขึ้นมาดูก็เห็นนอนในหลุมครับ แต่อยู่คอกฝั่งนั้นไม่กล้านอนครับ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีหลุม ไม่กล้านอน พอมาอยู่ฝั่งนี้มีหลุมนอนดีครับ คือ น้อง แบบลุกง่ายครับถ้าอยู่ในหลุมหรือมีที่พิงลุกง่ายครับ น้ำนมแม่ดีมากเลยครับโอ้ไหลพุ่งปี๊ดปี๊ดเลย ดูครับ ดูครับ น้ำนมเยอะมาก น้ำนมเปียกขาเลยครับ น้องกินไม่ทันเลยครับตอนนี้ นี่แหละครับช้างตัวเมีย อาจจะกินกินบ่อยแต่กินไม่เยอะครับกินจิ๊บจิ๊บจิ๊บแล้วก็หนีครับ ไม่เหมือนช้างพลาย ช้างพลายจะกินนาน กินนานกินเยอะครับ แต่ช้างอย่างช้างพังเนี่ย กินแป๊บเดียว กินนิดนิดนิดแล้วก็หนีถ้านม อย่างน้ำนมไหลเยอะอย่างนี้ไม่กินเลยครับ แม่เขาน้ำนมเยอะมากครับ ที่เห็นสีม่วงนี้ ไม่ใช่อะไรนะครับคือว่า ใช้เป็นยาทาสะดือน้องครับ แต่ก็ บวมอยู่ครับแต่ว่าช่วงช่วงแรกๆอาจจะบวมนะครับ พออีกสัก สิบวันหรือสิบห้าวัน พอ แผลสนิทแล้วก็ แผลพอหนังสนิทแล้วก็จะ เริ่มเริ่มหายบวมครับช่วงแรกจะบวมอย่างนี้นะครับทุกเชือกครับ ไม่ใช่เพราะเป็นบางเชือกนะทุกเชือกครับต้องบวมก่อน เราถึงจะยุบได้ครับ ตอนนี้ไป รับขวัญมาก็ราบรื่นดีครับน้อง ไม่ตกใจครับ ถ้าแม่ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปดูที่ ช่องของ ช่องเพจของนงนุชจะเห็นเฉพาะ น้องกล้วยน้ำว้ากับแม่เท่านั้น เพราะว่าอีก หนึ่งเชือก น้องตกใจ <laughs> ก็เลยเข้ารับรับรับงานไม่ได้ครับ น้องพลาย วันนี้อัปเดตอาการดีขึ้นครับดีขึ้นอย่างมาก นี่ ตาเริ่มหายแดงแล้วครับ ก็หลังจาก พอตาหายแดงก็ต่อไปก็ สะดึงหายก็จะวิ่งเล่นหนักกว่านี้ครับ ดูครับ กอดขากอดแข้งแม่เลย มันออกงานมาครับไป ไปรับงานมา นิสัยดีมากครับ ไม่มีไม่ไม่ไม่ขี้ตกใจครับ น้อง เป็นระเบียบดีครับก็เหมือนอย่างที่เห็นครับไม่ค่อย ไม่ค่อยออกมายุ่งหาคนเลยครับ จะอยู่กับแม่เท่านั้นครับ สงสัย สงสัยกินไม่ทันมั้งครับนมน้ำนมพุ่งออกเลยวันนี้ อันนี้เร็ว เร็ว ครับ ไม่เหมือนน้องพลายครับ น้องพลายก็ เขาจะบวกอย่างเดียวครับแต่ ช้างคลังน้องน้องน้ำน้องน้ำว้า ไม่ไม่สนใจคนเลี้ยงเลย แต่ก็มานะครับมามา นี่ครับฝากกอดได้ครับฝากกอดได้ นี่ครับ เริ่มเล่นแล้วครับเริ่มจับนั่นจับนี่ได้แล้วครับแต่งวงยังไม่แข็งครับแต่ ก็แค่ จับหลวมๆครับถ้าว่างวงแข็งคือเริ่มกินหญ้าได้ครับ ถ้างวงแข็งนี่เริ่มกินหญ้าได้เริ่มกิน อาหารสำเร็จรูปได้หรือหรือ ขี้แม่ล่ะครับ ถ้าเริ่มมือแข็งเพื่อว่าจะกิน ขี้แม่ได้ ถึงจะ ตัวจะแข็งแรงกว่านี้ขึ้นแล้วตัวก็จะอ้วนกลมกว่านี้ครับ ตอนนี้กินแค่นมก็ ก็ยังไม่เต็มที่เหมือนต้องต้องกินอาหารสำเร็จรูปด้วยครับถึงจะขึ้นตัวได้ครับ หรือว่าอาจจะโดน น้ำหรือชุ่มๆขึ้นกว่านี้ครับชุ่มตัวขึ้นกว่านี้แต่ตอนนี้ อาจจะยังไม่ให้โดนน้ำเท่าไหร่ครับเพราะน้องช้าง สะดือยังไม่แห้งครับ แต่ว่าผมว่าสมบูรณ์ดีนะครับเพราะว่าได้ขนาดนี้สุดยอดแล้ว บางเชือกไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนี้นะครับ บางเชือก สามสี่ วันนี้ยังยังยืนหลับอยู่เลยครับ หรือ เจ็ดแปด วันยังยืนยืนหลับอยู่เลย แต่น้องทิ้งตัวนอนภายในสามวันแปลว่าปกติดีครับหรือ ถ้าอย่างดีที่สุดคือ นอนตั้งแต่วันแรกยิ่งดีครับทั้งแม่และลูกเนี่ยดีมากเลยครับคือเขาจะแข็งแรงมาก เขาจะกล้านอนเร็วขึ้น ถ้าอย่างนี้ก็ เขา กล้าก็กลัวนะครับ ไม่เหมือนบางบางตัวที่ คลอดมาครับอย่างแม่เขาก็ บางตัวก็เป็นเดือนนะครับถึงจะนอนได้ ถึงจะกล้านอน เป็นเดือนสองเดือนเพราะว่าเขาจะ ให้ลูกเขามองเห็นก่อนถึงเขาจะจะกล้านอน นี่ยืนหลับแล้วครับถ้าไม่ ถ้าไม่ง่วงจริงๆอะไม่ทิ้งตัวนอนครับ เอาจนแบบ ง่วงแบบ เต็มที่นะครับถึงจะทิ้งตัวนอนได้ครับ แบบล้มล้มบางบางบางเชือกล้มล้มแบบนี้ก็ได้ล้มทั้งยืนนี่ก็มีครับ เป็นบางตัวนะครับ เพราะเขายังไม่กล้านอนเท่าไหร่ แต่ก็มีนอนบ้างทางเงียบๆ แต่ตอนกลางวันก็ถ้าที่เห็นนะ ก็นอนประมาณสองรอบครับสามรอบ นี่ครับกินอิ่มแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ ครับ ขอ ท่านละหนึ่งแชร์ครับ ท่านเอ้ยท่านละหนึ่งไลค์ครับหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ พ่อควานได้ ลงคลิปบ่อยๆครับ หรือเม้นมาคุยกันได้ครับ มาถามกันได้ครับ ขอแม่แม่ เอฟ ซี คนละหนึ่งไลค์ครับ ขอบพระคุณมากครับ